สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองคำวันนี้ บทสรุปทองคำรอบค่ำประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 64 วิเคราะห์ทองคำ ข่าวสารทองคำ อัปเดตราคาทองคำมาอัปเดตและรับชมครับ ทองคำวันนี้เคลื่อนไหวในกรอบที่ 1,859 ดอลลาร์ ถึง 1,870 ดอลลาร์ ผู้จัดการกองทุนทั่วโลก ส่วนใหญ่คาดว่าราคาของบิตคอยน์จะเกินที่ 75,000 ดอลลาร์อีกใน 12 เดือนข้างหน้านั้น BOE มั่นใจว่าเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายระดับที่ 2% สกัดบวกทองคำ ขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียพากันปรับตัวลดลง โควิดระลอกใหม่ โจมตีเยอรมนีรุนแรงรั้งอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ช่วยหนุนทองคำ คืนนี้จับตาดัชนีการผลิต เดือนพฤศจิกายนจากเฟดฟิลาเดลเฟียจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนตุลาคมจากคอนเฟอเรนซ์บอร์ดของสหรัฐอเมริกา เวลา 20:30 น.และเวลา 22 น.ตามลำดับ นายกรัฐมนตรีอังเกลา เมอร์เคิลแห่งเยอรมนีเปิดเผยว่าสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ลอกที่ 4 นั้นในเยอรมนีมีความรุนแรง ขณะที่เธอกำลังพิจารณาหาวิธีการรับมืออัตราการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หนุนทองคำ ตลาดหุ้นเอเชียต่างพากันปรับตัวลดลงตามดัชนีดาวโจนส์เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการพุ่งขึ้นของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอาจทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดครับสำหรับราคาทองคำในประเทศไทยวันนี้ก็มีการอัปเดตปรับราคาทั้งหมด 4 ครั้งตามประกาศสมาคมค้าทองคำช่วงเช้าขึ้น 50 นะครับ 10 นาฬิกาลดลง 50 บาท และช่วงบ่ายปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท รอบที่ 4 รอบสุดท้ายปรับลดลง 50 บาท ส่งผลให้วันนี้ราคาทองคงที่ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,700 บาท ขายออกที่ 28,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 28,182 บาท ขายออกที่ 29,300 บาท Gold Spot ตอนนี้อยู่ที่ระดับ 1,862 ดอลลาร์ต่อออนซ์ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ 95.81 จุด ค่าเงินบาทอยู่ที่ 32 บาท 65 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย ได้ตกลงกันที่สิงคโปร์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าจะยกระดับความร่วมมือด้านอุปทานแร่ธาตุที่หายาก ซึ่งมีความสำคัญต่อการผลิตเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ในขณะที่สหรัฐพยายามลดการพึ่งพาแร่ธาตุหายากจากจีนขณะที่ออสเตรเลียเป็นผู้ผลิตแร่ธาตุสำคัญขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกรองจากจีน ในระหว่างการเจรจาระดับทวิภาคีช่วยหนุนทองคำผู้จัดการกองทุนทั่วโลกส่วนใหญ่คาดว่า บิตคอยน์จะเกิน 75,000 ดอลลาร์ในอีก 12 เดือน จากการสำรวจของ Bank of America Bitcoin ยังคงมีประสิทธิภาพเหนือกว่าน้ำมันและทองคำเล็กน้อย ในส่วนของประเภทสินทรัพย์ที่ดีที่สุดในปี 2021 ก็ช่วยกดดันทองคำ แบงก์ชาติอังกฤษมั่นใจว่าเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมาย แม้ CPI พุ่งสูงสุดรอบ 10 ปี คาดว่าการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อนั้น เพียงสถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้น นอกจากนี้การพุ่งขึ้นของต้นทุนสินค้าที่จำเป็นเช่น พลังงานและอาหารนั้น มีแนวโน้มที่จะลดทอนความสามารถของภาคธุรกิจอื่น ๆ ในการปรับขึ้นของราคาสินค้าและบริการในปีหน้า เป็นปัจจัยกดดันทองคำ รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อเดือนของเกาหลีใต้ ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้เพิ่มขึ้น 8% จากเวลาช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แตะที่ 4.73 ล้านวอน นอกจากนี้รายได้ครัวเรือนที่ปรับเพิ่มขึ้น เป็นผลมาจากการฟื้นตัวตลาดงาน และภาคการบริการที่เคยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ช่วยกดดันทองคำครับท่านผู้ชม รายงานเศรษฐกิจสำคัญสรุปในส่วนของคืนนี้ประจำวันที่ 18 ติดตามใน2ดัชนีการผลิตเดือนพฤศจิกายนจากเฟดฟิลาเดลเฟีย จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนตุลาคมจาก Conference Board ของสหรัฐอเมริกาครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง TEWAN Channel ครับสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ